ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสู่รู้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องเราด้วยนะคะ ด้านท้ายคลิปนี้มีคำแนะนำวิธีการเข้าลิงก์เพื่อเข้าดูการถ่ายทอดสดการแข่งขันวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์เอเชียระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติซาอุดีอาระเบียถ่ายทอดสดวันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาอย่าลืมติดตามเชียร์ไปพร้อมกันนะคะ เปิดรอบกร่อยหนุ่มไทยนำก่อนพ่ายคาซัคสถาน หนึ่งต่อสาม ทีมหนุ่มไทยฟอร์มดีในเซตแรกแต่สุดท้ายคาซัคสถานพลิกแซงชนะ สามต่อหนึ่ง เซตนัดแรกจัดอันดับศึกชิงแชมป์เอเชีย การแข่งขัน พี พี ที วี วอลเลย์บอลชาย เจ วี เอ ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ปี สองพันยี่สิบเอ็ด วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สนามฟูนาบาชิอารีนาเมืองจิบะประเทศญี่ปุ่นรอบจัดอันดับ เก้าถึงสิบหก นัดแรกกลุ่ม เอช ทีมชาติไทยลงสนามพบกับทีมชาติคาซัคสถาน หนุ่มไทยของกุนซือพันจ่าอากาศเอกทิติรัตน์กาดอุดมผลงานชนะหนึ่งแพ้สองจากรอบแรกเกมล่าสุดชนะฮ่องกง สามต่อหนึ่ง เซตเกมนี้ส่งผู้เล่นนำโดยกิติทัศน์นุวัฒน์ดี อัศนพันธ์จันทจร ชัยพิพัฒน์บัวเกต ธนทัศน์ทวีรัตน์ เอกวีบางศรี ยศพลวัฒนะ และมนตรีพ่วงลิฟเซตแรกคาซัคสถานเริ่มต้นเกมได้ดี ทำเกมรุกได้เด็ดขาด ทว่าทีมไทยยังกลับมาเล่นได้ดีในช่วงกลางเกม ทั้งเกมรับและเกมรุก เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ก่อน ยี่สิบห้าต่อสิบแปด เซตสองทีมไทยเริ่มต้นดีกว่า นำไปก่อนจนถึงกลางเกม สิบเจ็ดต่อสิบสี่ ทว่าเกมเริ่มช็อต คาซัคสถานแซงเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม เสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง เซต เซตสามเกมของคาซัคสถานยังทำได้ดีกว่าทั้งเกมเสิร์ฟและเกมรุก ก่อนที่จะเอาชนะไปได้อีก ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า เซตสี่ไทยพยายามเร่งเครื่องเพื่อกลับมาสู้ในเซตสุดท้าย ทว่าคาซัคสถานยังนิ่งกว่า นำ สิบหกต่อสิบสอง และยังรักษาช่องว่างของคะแนน ก่อนที่จะเอาชนะไปได้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง สรุปผลการแข่งขัน คาซัคสถานชนะไทย สามต่อหนึ่ง เซตสิบแปดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ผู้เล่นทำแต้มสูงสุดในเกมนี้เป็นชัยพิพัฒน์บัวเกตของทีมไทยที่ ยี่สิบเอ็ด คะแนน เช่นเดียวกันกับเซอร์กีเรซานอฟ ดาวตบของคาซัคสถานที่ ยี่สิบเอ็ด คะแนนเช่นกัน รองลงมาของไทยเป็นกิติทัศน์นุวัฒน์ดีที่ทำไป สิบ คะแนน หนุ่มไทยแพ้เป็นเกมแรกในรอบจัดอันดับรวมผลงานในรอบนี้ชนะหนึ่งนัด คะแนนติดตัวจากเกมชนะฮ่องกงในรอบแรก และแพ้หนึ่งนัดมีสามคะแนน เกมต่อไปจะลงสนามพบกับซาอุดิอาระเบีย เพื่อลุ้นเข้ารอบจัดอันดับ เก้าถึงสิบสอง ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกา
สำหรับเพื่อนๆที่จะเข้าลิ้งค์ดูและเข้าไม่เป็นก็ทำตามขั้นตอนตามนี้เลยนะครับ จากหน้าจอมือถือของคุณคุณจะเห็นเลยครับหน้าใต้คลิปมันจะมีชื่อคลิปอยู่นะครับให้คุณมองทางด้านขวามือของชื่อคลิปมันจะมีเครื่องหมายชี้ลงนะครับเป็นลูกศรสามเหลี่ยม ผมวงกลมสีแดงไว้ให้เห็นไหมครับให้คุณเอานิ้วแตะไปตรงสามเหลี่ยมที่ผมวงสีแดงไว้ให้มันจะมีส่วนขยายออกมา เห็นไหมครับเมื่อเรากดไปแล้วเนี่ยส่วนขยายด้านล่างมันจะยาวขึ้นหัวข้อมันจะเขียนคำว่าคำอธิบาย ให้คุณมองลงมาด้านล่างครับคุณจะเห็นตัวหนังสือสีน้ำเงินเป็นชื่อลิงก์อยู่อันนี้มันจะตัวเล็กเดี๋ยวผมจะขยายเข้าไปให้ดูนะครับ เห็นไหมครับเมื่อผมขยายหน้าจอขึ้นมาให้ดูแล้วคุณจะเห็นครับด้านล่างตัวหนังสือสีน้ำเงินนั่นคือลิงก์การถ่ายทอดสดผมจะเอาวงสีแดงวงไว้ให้คุณก็เพียงเอานิ้วไปแตะตัวหนังสือสีน้ำเงินนั้นเลือกสักลิงก์ใดลิงก์หนึ่งถ้ามันมีลิงก์เดียวก็อันนี้ก็มีลิงก์เดียวคุณก็เลือกอันเดียวถ้ามีหลายลิงก์คุณก็เลือกลิงก์ใดลิงก์หนึ่งนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วมันจะพาคุณเข้าไปสู่การถ่ายทอดสดนะครับ